สวัสดีค่ะ ป้าหนุยคนติดสวนค่ะ เผลอแป๊บๆก็เข้าสู่เดือนเมษายนแล้วนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ วันนี้ป้าหนุยกับลุงเมย์ก็มาโคกหนองนาบ้านสวนร่มเย็น ช่วงวันหยุดสงกรานต์ค่ะ พิกัดก็อยู่ที่ตำบลเหล่าสะโกก อำเภอเหล่าสะโกก จังหวัดอุบลราชธานี มาพักกายพักใจที่บ้านสวนร่มเย็นค่ะ ลุงกำลังเดินรดน้ำต้นไม้อยู่ค่ะ พาทุกคนมาดู ต้นประดู่ป่า ที่บ้านสวนของป้านะคะ กำลังแตกใบอ่อนเลยค่ะ เหมือนเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเลยค่ะในสวนของป้า นี่ก็เป็นต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนนะคะ กำลังออกดอกสะพรั่งเลยค่ะที่สวนแห่งนี้มีต้นราชพฤกษ์อยู่หลายต้นนะคะ ต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูน เป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่เก้าค่ะ เป็นพืชที่ทนแล้ง จัดเป็นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง นี่ก็ประดู่ป่าค่ะ กำลังแตกใบอ่อนเต็มต้นเลย มะม่วงมันขุนศรีค่ะถัดมาก็เป็นพะยูงค่ะ กำลังแตกยอดอ่อนใบอ่อนเหมือนกัน ป้าดูแลด้วยการที่เอาเศษใบไม้แห้ง มาคลุมโคนต้นเขาไว้ค่ะ เป็นการช่วยเขาในช่วงที่แล้งๆแห้งๆแบบนี้ค่ะต้นประดู่ป่าค่ะกำลังแตกใบอ่อนเลยค่ะ ฤดูใบไม้ผลิ แห่งบ้านสวน ร่มเย็น เข้าเดือนเมษาน้ำในบ่อลดลงไปเยอะเลย ลานโล่งๆตรงนี้เอาไว้เป็นลานแคมปิ้งช่วงปีใหม่ค่ะ แล้วก็เผื่อเอาไว้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ที่นี่เราจะเน้นเป็นปลูกป่าสามอย่างนะคะ ก็คือป่าไม้ใช้สอย คือไม้โตเร็วสำหรับใช้ในครัวเรือน เช่นสะเดาไม้ไผ่ ไม้กระถินเทพา สองก็คือป่าไม้กินได้ก็คือไม้ผล เช่นมะม่วง กล้วย สามก็คือป่าไม้เศรษฐกิจก็คือพวกไม้ที่ปลูกไว้ขาย อย่างเช่นไม้สักประดู่ป่าพยุงยางนามะฮอกกานีตะเคียนทองเป็นต้นนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือต้นนนทรีนะคะ ช่วงเมษากำลังออกดอก สวยงามเลยค่ะ ให้ความชุ่มชื่น ให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะขามป้อมค่ะ ปลูกเอาไว้หลายปีแล้ว เป็นไม้ทนแล้งอีกอย่างหนึ่ง มองลงไปในบ่อน้ำก็เริ่มแห้งลงแล้วค่ะ ช่วงเดือนเมษาน้ำก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะ รอฝนใหม่มา นนทรีข้างบ่อค่ะ มันเกิดขึ้นเองนะคะ เห็นดอกมันแล้วป้าก็ปล่อยให้เขาเติบโตขึ้นไป เอาไว้ชื่นชมดอก ตรงนี้เป็นต้นชิงชันค่ะ จริงๆข้างบ่อป้าเมื่อก่อน ปลูกเป็นมะละกอนะคะ เอามะละกอมาลงแรกๆ ปรากฏว่าไม่ได้ผลค่ะ ตายหมด เพราะว่าเราไม่มีเวลาดูแลเขาตลอด ไม่มีเวลารดน้ำ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพยุง ซึ่งเรามาถูกทางค่ะ เพราะเขาเป็นไม้ทนแล้ง นอกจากพยุงเราก็ยังมีตะเคียนนะคะ แล้วก็มีไม้แดงค่ะ ถัดไปข้างในก็จะเป็นประดู่ป่าค่ะ การออกแบบโคกหนองนาของแต่ละคน ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากจะปลูกอะไร เรามีเวลาให้กับเขาไหม อย่างของที่นี่เราก็จะเน้นเป็นไม้เป็นพืชทนแล้ง เพราะว่าโดยพื้นที่ของเราเหมาะที่จะปลูกไม้ทนแล้งมากกว่า เราก็จะเน้นเป็นสะเดา อย่างตอนนี้ลุงเขาก็กำลังเพาะสะเดามันทวายค่ะ แล้วก็จะมีพวกไม้เศรษฐกิจอย่างนี้แหละค่ะ มีตะเคียน มีไม้แดง มีประดู่ป่า เอาไว้เพื่อเวลาที่เรามาที่นี่เราก็ได้พักผ่อน ได้เดินเล่นชมสวน เป็นไม้ที่เราไม่ต้องดูแลมาก เป็นการดูแลอย่างห่างๆ อย่างเช่นต้องดูแลเรื่องต้นกาฝาก อย่างประดู่นี่เราก็ต้องดูแลเรื่องกาฝากค่ะ ประดู่กำลังแตกใบอ่อนเลยนะคะ กำลังสวยมากเลยค่ะ ที่นี่ในสวน เป็นช่วงเวลาที่ ผลิใบอ่อน ของไม้ป่าค่ะ มองเห็นสีเขียวของต้นไม้แล้วรู้สึกสดชื่นนะคะ ยอดอ่อนของประดู่ป่าค่ะ ค่ะ ก็พาทุกคนมาเดินดูต้นไม้ มาเดินดูฤดูใบไม้ผลิ ที่โคกหนองนาบ้านสวนร่มเย็นของป้าหนุยกับลุงเมย์นะคะ ก็ดูรู้สึกสดชื่นนะคะ สำหรับเราคนที่ ยังเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ ยังทำงานประจำอยู่ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องวางแผนในการ ทำการเกษตรของเราในแบบของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นนนทรีนะคะ กำลังออกดอกค่ะ ถือว่าเดือนเมษา ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ของ ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจ เหล่านี้นะคะ พอเรามาปลูกต้นไม้ ก็เราก็ทำให้เราได้เห็นความ ความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้แต่ละต้นพัฒนาการของเขานะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้ป้าหนุยเดินมาเหนื่อยแล้ว ขอพักที่ใต้ต้นพอก มุมพักผ่อน อีกจุดหนึ่งค่ะ ข้างๆสวน สวนข่า หน้าบ้านค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ